สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เจอเจอกับเซลล์อิ๋วเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมาอัปเดตสต็อกรถเจ็ดที่นั่งของเราพร้อมกับรถกระบะและรถตู้ แต่ใครที่กำลังนะคะมี plan จะใช้งาน มองหารถสวยๆใช้งาน อยากได้รถที่ฟรีดาวน์และราคาดีๆ เป็นรถที่มีประวัติศูนย์นะคะ เป็นรถที่ไม่พลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำพี่คะสามารถดูคลิปนี้ได้ ชอบคันไหนแคปป้ายทะเบียนไว้เลย สนใจทักเข้ามาได้เลย เริ่มต้นจากคันแรกของเรากันเลยดีกว่านะคะสำหรับสาวกโตโยต้านะคะ วันนี้มีในส่วนของ โตโยต้า Fortuner ของเรามาให้นะคะ เดี๋ยวเปรียบเทียบให้เห็นเลยค่ะว่าตอนนี้เรามีจอดอยู่ทั้งหมดกี่คัน แต่ว่าในสต็อกของเรามีมากกว่านี้พี่ไม่ต้องห่วงเลย เริ่มต้นกับคันสีดำคันนี้สีดำเงาเงาดุดันแบบนี้ค่ะพี่ขาใครอยากได้นะคะ ต้องการนะคะ หรือว่าสนใจแคปป้ายทะเบียนคันนี้ไว้ แล้วก็ทักแชทและ add ไลน์เบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะพี่คะเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้ สามารถติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ save เบอร์นะคะ แล้วก็ add เข้ามาได้เลย เพราะว่าไลน์มันเด้งขึ้นมานะคะ พี่ๆคะใครอยากได้ทักเข้ามา คันนี้ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ เริ่มต้นจากสเปคกันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงสำหรับตัว Toyota Fortuner คันนี้นะคะ สองจุดสี่ ตัว V ค่ะ ปี สองพันสิบเก้า ใช้งานเพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น สีดำแบบนี้ราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นใน rate แค่ประมาณนะคะ หนึ่งหมื่น อ่า หนึ่งหมื่นสามพัน ประมาณนี้นะคะ หนึ่งหมื่นสามพัน หรือว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ประมาณนี้นะคะ หรือใครนะคะที่เครดิตดีประวัติดีพี่คะสามารถใช้บัตรประชาชนเพียงแค่หนึ่งใบนะคะ รับรถกลับบ้านภายในหนึ่งวันได้เลยนะคะ ไปที่ไหนไม่จบมาที่นี่จบแน่นอนนะคะ ติดต่อหาเซลล์อยู่ได้เลยเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนะคะ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด สาม สอง สี่ เบอร์นี้ทักแชทและ add ไลน์ได้ตลอด หรือใครนะคะที่ต้องการนะคะ อยากจะมาทดลองขับหรือต้องการมาชมรถนะคะ เรียนเชิญได้เลยค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ บริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยนะคะ หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพไม่ต้องกังวลนะ ลูกค้าต่างจังหวัดบอกว่า โอ้โห อยู่ไกลแบบนี้จะทำยังไงดี ถ้าต้องการซื้อจะทำยังไงดี พี่ขา เราทุกวันนี้ออนไลน์ไม่ต้องกังวล add ไลน์อยู่มานะคะ ส่งรายละเอียดรูปตัวรถ หรือนะใครมีญาติมีพี่มีน้องให้มาชมได้เลยนะคะ ติดต่อหาเซลล์อยู่ได้ ส่ง location ให้ง่ายๆเลย มาเจอกันที่นี่ได้เลยอ่าเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเอ่อเปิดตลอดนะคะอ่าทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะ ต้องการรถใช้งานอย่างเช่นคันนี้นะคะ Fortuner แล้วก็เดี๋ยวอิ๋วจะพามาชมในส่วนของสภาพด้านในตัวรถกันบ้างดีกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดด้านนี้กันก่อนนะคะคร่าวๆเลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ ออปชั่นฟังก์ชันเนี่ยลูกค้าค่อนข้างที่จะหาเยอะสำหรับตัว V นะคะ ภายในค่ะตัวเบาะหนังนะคะ สีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลเข้มสวยมากๆนะคะ เดิมมากนะคะ ใช้งานเพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ได้รถปี สองพัน สิบเก้า นะคะแล้วก็ราคาดีด้วย แปดแสน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะผ่อนเริ่มต้นในเรทแค่ประมาณ หมื่น อ่ะ หมื่นสี่พัน หมื่นห้าพัน เอาอย่างนี้ดีกว่าเฉลี่ยเฉลี่ยนะคะคร่าวๆนะคะแต่ถ้าลูกค้าเครดิตดีประวัติดีพี่ขาบอกเลยได้ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีผ่อนสั้นๆเลย สี่ ปี สี่สิบแปด งวดเท่านั้นเองต่อมาสำหรับคันนี้นะสีเทาค่ะสีหายากนะคะใครต้องการนะคะอ่าไม่ชอบสีดำไม่ชอบสีขาวเรายังมีสีเทาและสีบรอนซ์เงินสำหรับคันนี้นะคะสำหรับตัวสีเทาของเราได้เป็นสเปคในส่วนของตัว สองจุดสี่ วี เช่นกันปี สองพันสิบแปด ไม่ใช้งานเพียงแค่ แปดหมื่นหกพัน กิโลเมตร แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นอ่าถือว่าได้รถราคาโอเคนะคะแล้วก็สวยมากๆเลยฟรีดาวน์ได้ยอดจัดได้แบบล้นๆเต็มที่เลยสำหรับสเปค สองจุดสี่ ตัว V นะใครอยากได้รถสวยสภาพดีอย่าลืมนะแคปป้ายทะเบียนคันนี้ค่ะแล้วทักเข้ามาได้เลยเดี๋ยวมาชมในส่วนของสภาพด้านในตัวรถกันสักหน่อยหนึ่งนะคะว่าเป็นยังไงอ่ากินกันลงไหมกับคันเมื่อกี้นะคะนี่ คอนโซลด้านหน้านะคะตัวหนังนี่ เดิมๆเลยคอนโซลสะอาดสะอ้านนะคะส่วนของตัวนะคะเบาะนะคะปรับพับไฟฟ้านี่เกียร์ออโต้นะคะมาจากโรงงานแล้วเรียบร้อยคันนี้คือสภาพดีมากๆว้าวมากๆตัวเบาะหนังตึงนะคะเบาะปรับไฟฟ้าคู่นะคะคันนี้นะคะแล้วก็สามารถพับนะคะพับตัวเบาะแยกด้านหลังนี่กว้างขวางนะคะ เป็นอีกรุ่นหนึ่งเป็นอีกสเปคหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะขายดีสำหรับตัว สองจุดสี่ ตัว V เนื่องจากอะไรนะคะเนื่องจากหนึ่งนะคะประหยัดนะคะประหยัดนะคะใช้งานแบบว่าโอ้ยาวๆคุ้มๆได้เลยคันนี้ดูสภาพด้านหลังค่ะไม่บุบไม่เบี้ยวโครงสร้างเดิมแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าชอบสองคันนี้นะคะแคปหน้าจอหรือว่าทักแชททักไลน์เข้ามาได้เลยเดี๋ยวต่อมาค่ะอยู่ข้างๆกันสำหรับตัวคันนี้ตัว Sigma โฟร์ของเราสีบรอนซ์เงินของเรานะคะ สวยมากนะคะถือว่าโอเคเลย อ่ะตัวนี้ได้เป็นสเปคไหนนะคะตัวนี้นะคะได้เป็น สองจุดแปด นะคะคันนี้ สองจุดแปด ตัว Sigma โฟร์ของเรานะคะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทได้รถปี สองพันสิบแปด ใช้งานเพียงแค่ เก้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรเท่านั้นไม่ต้องกังวลนะคะคันนี้มีบันไดข้างนะมีบันไดข้างเนื่องจากนะคะรถเพิ่งเข้ามาเนาะเราต้องถอดไปเก็บสีเก็บงานแต่บอกเลยคันนี้ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำเข้ามาแน่นอนเดี๋ยวพาชมในส่วนของสภาพด้านในกันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับใครที่อ่าชอบอ่าอันนี้เปิดไม่ได้ต้องขอประทานอภัยนะสำหรับใครนะคะที่ชอบรถเจ็ดที่นั่งเราไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะเรายังมีสต็อกนะคะยังมีโกดังนี่ให้ดูใกล้ๆเลย เรายังมีในส่วนของตัวสต็อกนะคะที่จอดอยู่ทั้งโกดังเก็บรถนะคะคลังเก็บรถของเราแล้วก็รถที่กำลังเข้ามาใหม่นะคะรถที่นำไปเก็บสีเก็บงานเก็บสภาพเล็กน้อยเพื่อความเรียบร้อยนะคะแล้วก็ยังมีอีกหลายๆคันนะคะที่ไม่ได้จอดอยู่ตรงนี้เนื่องจากของเรานะคะมีมากกว่า สี่ร้อย คันเพราะฉะนั้นจอดที่นี่ไม่หมดแน่นอนนะใครสนใจรุ่นไหนสเปคไหนบอกเลยที่นี่มีทั้งหมดอย่างคันนี้ค่ะตัว Black Top ของเรานะคะตัวหลังคาดำ สวยมาก ถือว่าสวยมากนานๆมีเข้ามาทีนะรุ่นนี้สเปคนี้รีบทักเข้ามาได้เลยสีขาวมุกขายดีมากๆหรือนะใครบอกว่าโหยอยากได้ MU-X MU-X ก็มี MU-X เราก็มีเยอะเพราะฉะนั้นนะถ้าชอบสเปคไหนลองทักเข้ามาสอบถามข้อมูลอิ๋วอยากให้แบบลองเปิดใจลองสอบถามดูไม่ใช่ว่ารถมือสองเนี่ยจะเป็นรถที่ไม่ดีนะรถที่นี่ของเราเกรด เอ กันทั้งนั้นนะคะสามารถ ดูที่มาที่ไปได้ทั้งหมดนะนี่คือคร่าวๆนะคะสำหรับรถเจ็ดที่นั่งต่อมาเป็นในส่วนของตัวรถกระบะ รถกระบะของเรามีทั้งยกสูงและมีทั้งแคปเตี้ยทั้งตัว smart cab แล้วก็ มีทั้ง แบรนด์ของ โตโยต้าของ Isuzu แล้วก็อีกหลายๆแบรนด์แต่หลักๆของเราจะมีเป็น โตโยต้าและ Isuzu ที่ค่อนข้างจะเยอะนะคะซื้อมาขายไปแบบดีมากๆเพราะฉะนั้นอยากได้รุ่นไหนอยากได้สเปคไหนไม่ว่าจะเป็นสี่ประตูแคปออโต้หรือ manual หรือว่าจะเป็นตัวเตี้ยตัวสูงมีทั้งหมดนะคะสนใจนะคะอย่าลืมทักแชทและ add ไลน์เข้ามากดติดตามช่องไว้ให้ด้วยเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนะคะอย่าลืมนะติดต่อเข้ามาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามช่องกดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนให้อยู่ด้วยนะคะอย่าลืมนะชอบคันไหนทักคันนั้นเข้ามาค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ